สวัสดีครับ LUANG Channel นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ต้องขอยกย่องศาสนาวัดเวฬุวนารามวัดไผ่เขียวของเรานะครับ พระครูวิวิทธรรมานุสิทธิ์หล่อๆนะครับเจ้าอาวาสวัดไผ่เขียว วัดเวฬุวนารามของเรานะครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ แนะนำนะฮะแนะนำสิ่งที่ดีๆนะครับ นี่คือพระมหาเจดีย์กำลังก่อสร้างนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับ ท่านประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ เดิน นำหน้าขบวนนะครับ ตามด้วยนะพระเปรียญธรรม7รูปนะครับนะนี่คือความงาม คุณค่าทางศาสนานะครับขบวนอัญเชิญรูปเหมือน นะครับ พระครูที่ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดไผ่เขียวนะครับ ตั้งแต่อดีต จนถึง เรียกว่าปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่อดีตรวม 11 รูปนะครับ รูปเคารพนะครับ มี องค์ที่ 12 พระครูชัยสารสุนทรนะครับมี เราเทวดา เทวดานะครับเชิญ รูปปั้นนะครับร่วมกันอัญเชิญรูปปั้นที่มีบรรดาผู้มีจิตศรัทธานะ ผู้มีจิตศรัทธาอย่างล้นหลามเลยนะครับนะฮะทั้งหญิงชายมาร่วมกันอย่างมากมายนะครับถึง คุณปู่คุณย่า ตาคุณยายนะน้าอานะมีหมดเลยนะครับมีมาหมดเลยนะครับ ทุกสารทิศนะครับอัญเชิญขึ้นบนศาลาการเปรียญนะครับ ศาลาปฏิบัติธรรมนะฮะนะครับเป็นที่รู้จักของบรรดา ศาสนิกชนนะครับแล้วก็พุทธศาสนิกชนได้เคารพนะฮะ ได้เคารพและบูชาได้รับรู้ได้ว่าอดีตการนั้น มีพระครูท่านใดบ้างที่บูรณะวัดมาตลอดนะครับตั้งแต่วัดนี้เกิดขึ้นมาสมัยก่อนเป็นวัดเรียกว่าวัดกงนะ ซึ่งจะเป็นเรียกว่าไม่ค่อยเจริญสมัยนั้นนะมีแต่ป่านะครับเริ่มใส่ศรัทธายกที่นาที่ดินให้นะครับเป็นสร้างวัดขึ้นมา ครับเรียกว่าสมัยนั้นเป็นวัดกบครับก็เจริญงอกงามขึ้นมา จนถึง 11 พระองค์นะ11 องค์นะที่ เจ้าอาวาสนะครับองค์ที่ 12 พระครูชัยสารสุนทร ซึ่งท่าน มรณภาพไปนะครับเสียดายนะครับท่าน ได้สร้าง เรียกว่าสร้างเจดีย์สร้างวิหารสร้างโบสถ์เยอะแยะไปหมดนะครับ สืบทอดต่อๆกันมานะครับ ก็ถือว่า พระสงฆ์นะครับ มายืนให้ความเคารพนะครับ ว่า เรียกว่า เจ้าอาวาสยุค แรกๆนะครับให้ความเคารพ นะครับ ปัจจุบันนะ อัญเชิญรูปเคารพขึ้นบนศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ อย่างเรียบร้อยนะ และนี่คือโรงทานด้วยโรงทานนะครับ เริ่มเอาชัย เริ่มเอาชัยนะอัญเชิญพระครู ขึ้นบนศาลานะสวยงามนะครับ บน ถึงองค์ที่1ถึง11นะครับขึ้นบนศาลาเตรียมปฏิบัติธรรมนะครับ เรียนมีพระอะไรต่างๆนะเราก็จะได้เห็นรูปปั้นของท่าน นะ ที่เราไม่เคยเห็นนะเราไม่เคยเห็น นะ ในอายุของผมนี่ก็ข้าพเจ้านะครับโชคดีนะอย่างมากมายนะที่ได้มาชมนะครับ รูปปั้นของท่านรูปหล่อนะนี่พิธีอัญเชิญรูปหล่อของท่านพระครู นะและขออนุญาตเผยแพร่นะเผยแผ่นะครับเผยแผ่คลิปนี้นะครับให้สาธุชนได้รับทราบกันอันเป็นสำคัญอันเป็นมงคลนะครับ แก่ข้าพเจ้าและสาธุชนที่มาร่วมพิธี ในครั้งนี้นะครับและจะขอจรรโลงพุทธศาสนา นะครับ ของเรานะครับให้อยู่กับคนไทยไปตลอดกาลนะครับ ครั้งนี้นะครับ ก็หวังว่าเยาวชนคนรุ่นหลังนะครับคนรุ่นหลังรุ่นหลังนะ รุ่นหลังนะครับ คงจะต้องสืบทอดนะพิธีและกิจกรรมต่างๆที่วัดได้จัดทำขึ้นนะ ทุกๆปีนะ ต่อๆกันไปนะครับ นะครับนะ โดยเฉพาะเยาวชนครับนี่คือศาสนสถานวัดเวฬุวนารามไผ่เขียวนะครับไผ่เขียวสวยงามมากครับ สถาปัตยกรรมที่งดงามนะครับบูรณะด้วยการทาสี นะใหม่สวยนะครับสถานที่ร่มรื่นนะ น่าเลื่อมใสนะฮะ วัดเวฬุวนาราม ไผ่เขียวนะครับขอขอบคุณที่ชมนะครับ ขอบคุณและเห็นนะ ปู่ย่าตายายเยาวชนคนหนุ่มสาวก็มาร่วมพิธีนะบนศาลานี้ เพื่ออัญเชิญนะ รูปปั้นรูปหล่อรูปแกะสลัก
วัดเวฬุวนารามไผ่เขียวนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสถานที่บำเพ็ญกุศลสำรวมกายวาจาใจสาธุสาธุสาธุ